ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย แจ๊ส ชวนชื่น อาลัยน้าค่อมชวนชื่น รับใจหายจริงๆ รักพี่ค่อมเสมอ รักจริงๆ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 ไอซ์ ณพัชรินทร์ ลูกสาวนักแสดงตลก น้าค่อมชวนชื่น ได้แจ้งข่าวว่า น้าค่อมได้เสียชีวิตแล้ว เวลาประมาณ 7:30 น.ท่ามกลางแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงแห่ไว้อาลัยอย่างเป็นจำนวนมาก ล่าสุดตลกคนสนิทแจ๊ส ชวนชื่นได้โพสต์อาลัยว่า หลับให้สบายนะพี่ค่อม ขอให้บุญกุศลญาติสนิทมิตรสหายที่ได้ทำมา ส่งผลให้พี่ค่อมอยู่ในภพภูมิที่ดีนะ ผมใจหายจริงๆ รักพี่ค่อมเสมอ รักจริงๆ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ค่อมทุกคนเสมอนะครับ